เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะครับ อ่ามีคนถามผมว่าวิธีหาเพชรของเกมเนี้ยหายังไงนะ ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะวิธีหาเพชรของเกมเนี้ยมี ค่อนข้างเยอะ เป็นเกมที่เล่นฟรีๆได้ยาวๆเลยนะฮะ อ่าวิธีหาเพชรของเกมนี้ก็มีหลายอย่างนั่นก็คือการอัพเวลตัวละครให้เต็ม อ่าการลงด่านต่างๆ ด่านต่างๆ แล้วด่านต่างๆ มีเยอะมาก อ่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง หลัก เนื้อเรื่องย่อย เนื้อเรื่องพิเศษ ไหนยังจะเป็นเนื้อเรื่องอีเวนท์ที่ว่าอ่าผ่าน มาตอนมีมีกิจกรรมหรือว่ามาตอนมีตู้ต่างๆนะฮะ การลงเนื้อเรื่อง ลงเนื้อเรื่องได้เรื่องละ หนึ่งเอ้ยเรื่องละห้าเพชร ห้าเพชรอ่าแล้วที่เป็น cutscene หรือว่าวิดีโอ จะได้หนึ่งเพชร นะฮะ cutscene แบบเนี้ย อ่าไม่ใช่วิดีโอเป็น cutscene แบบ ไม่ต้องต่อสู้ อันนี้จะได้หนึ่งเพชร ถ้าเป็นเนื้อเรื่องธรรมดาผ่านเงื่อนไขทั้งหมดได้สามดาวจะได้ห้าเพชร เนื้อเรื่องก็จะมีหลายเนื้อเรื่องนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องย่อยนะ แล้วต่อไปก็จะเป็นการ อัพตัวละคร ตัวละครก็จะมีหลายตัวละครนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร ห้าดาวหกดาวสี่ดาวสามดาวสองดาวหนึ่งดาว และห้าดาวแดง นะฮะ ครับและการอัพเวลตัวละครนั้นจะได้เพชรจำนวนเท่าไหร่ยังไงกี่เพชรนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะอัพเวลตัวละครนะ เราต้อง อ่าตีบวกเขาเรียกว่าตีบวกหรือเปล่า ตีบวกให้เป็นบวกสี่ บวกสี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ครับนี่ผมใส่ข้างๆกันเห็นไหมครับโอมาอิดะบวกสี่อยู่ ครับ อ่ะเรากดที่ยูมิจิกะเลยยูมิจิกะยังไม่ได้บวกนะ แล้วเราก็กดบวก นะครับ ให้ยูมิจิกะ เราก็จะใส่เป็นตัวที่อาจจะ เคยตันแล้วหรือว่าตัวอื่นๆก็ได้ที่เราอยากจะใส่แต่ตัวที่เรายังไม่ได้อัพเวลอย่าไปใส่นะผมว่าเปลือง ใส่ตัวเป็นกรแล้วกันครับกรเป็นตัวอัพเวลตัวหนึ่ง ครับ อ่ะครับหลังจากอัพเวล เต็มแล้วขึ้นตอนนี้ขึ้นบวกสี่แล้วนะฮะ อ่าเราก็จะต้องทำให้มันเลเวลตัน ในการไปที่เสริมพลังตัวละคร แล้วก็กด เล่น กดเล่นครับอ่ากดเล่นยังไงก็คือกด กดที่เพชรเนี่ยแล้วก็ไปที่นี้เรื่องแต่สมมุติว่าเรามี เรามีหินที่บวกอยู่แล้วเราก็สามารถกดกดบวกเข้าไปได้เลยแต่ผมจะไปกดเล่นให้ทุกคนดูนะ ตัวละครหนึ่งดาวจะตันเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจอ่าสองดาวรู้สึกจะห้าสิบ ตัวละครสามดาวรู้สึกจะ ตันที่เวลหกสิบสี่ดาวตันที่เวล เจ็ดสิบ ห้าดาวตันที่เวลหนึ่งร้อยหกดาวตันที่เวลร้อยห้าสิบถึงจะได้เพชรนะฮะ ถึงจะได้เพชร แต่ว่าหกดาวสามารถไปได้อีก ห้าดาวสามารถอัพขึ้นหกดาวได้เฉพาะดาวสีทองนะสีทอง สีทองแบบปูเนี่ย ห้าดาวเท่านั้นที่อัพเป็นหกดาวได้ อาจจะเป็นพวกจุติดาวสีเงินไม่สามารถอัพได้นะครับ แล้วเราก็กดเล่นครับหลังจากเราตามอ่าค้นหาไอมาเมื่อกี้แล้ว แล้วอาเวหกดาว จะได้เพชรเจ็ดสิบห้าเม็ด ครับ ถ้าหกดาวกลายเป็นดาวแดงก็จะได้อีกเจ็ดสิบห้าเม็ดกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเม็ด ห้าดาว ได้ห้าสิบเม็ดสี่ดาวได้สามสิบห้าเม็ด สามดาวได้ยี่สิบห้าเม็ดสองดาวได้สิบเม็ดหนึ่งดาวได้ห้าเม็ด วิธีหาเพชรจากการอ่า จากการเพิ่มเวลตัวละครนะฮะ จุติก็เช่นกันจุติก็คือพวกดาวเงิน ดาวที่เป็นสีเงินที่ไม่ใช่สีทองนะแต่ว่าอย่าหามาเล่นนะอันนั้น ไม่เหมาะ มันไม่แรงแล้วก็ไม่ใช่ตัวที่มีไว้เล่น ตัวที่มีไว้เล่นก็พวก ห้าดาวสีทองเท่านั้นนะครับ เจอบอสครับหลังจากเราตีเสร็จ ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูหลังจากนี้กันว่าเวลเราจะขึ้นไหม ขึ้นเท่าไหร่ โอไมดะสามดาวกับยูมิจิกะ อ่า เอ้ยโอไมดะสี่ดาวกับยูมิจิกะสามดาวนะฮะ ยูมิจิกะตันที่เวลหกสิบครับแล้วก็โอไมดะตันที่เวลเจ็ดสิบ ครับนี่ครับ อ่าของที่ว่า เราจะเอามาตีบวกตัวละครได้ยังไงก็คือนี่แหละครับ กรกับ โอริฮิเมะ ที่มาจากการ ฟาร์มเวลหรือทำให้เวลตันนะฮะ อันนี้คือของรางวัลนั่นก็คือเพชรที่ได้จากยูมิจิกะเต็มเวลหกสิบได้ยี่สิบห้าเม็ด แล้วก็โอไมดะเต็มเวลเจ็ดสิบได้สามสิบห้าเม็ด ซึ่งตัวละครมีเยอะมากครับ ตัวละครที่เราสามารถทำให้เวลตันได้ แล้วก็ได้รับเพชร คือมีเยอะมากๆ มีอยู่ อ่า นี่ครับ อันนี้หน้านี้จะบอกตัวละครนะ มีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ตัว ก็รวมเป็นตัว ห้า ดาว สี่ ดาว สาม ดาว สอง ดาว อะไรเนี่ย ไปเรื่อยๆ นะ นี่คือวิธีหาเพชรนะครับ ส่วนคำเตือนนะครับ สำหรับวิธีหาเพชรของเกมนี้ เอ้ย อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่ง คำเตือนของวิธีหาเพชรของเกมนี้คือ ถ้าเราอ่าคิดว่าเราเบื่อ เราอาจจะขาย หรือคิดว่าการอ่า ไอ ดี เราเนี่ย ราคาดี เราอาจจะขาย เราห้ามเอาตัวจุติหรือว่าตัวสีดาวพวกเนี้ย ไปเก็บเพชรเด็ดขาด เก็บเนื้อเรื่องได้ครับ เนื้อเรื่องก็คือเอาไปเนี่ย ด่านของมันน่ะ เก็บได้ เราจะได้ด่านละห้าเพชร แต่ห้ามเอาตัวมันไปเก็บเพชรเด็ดขาด ตัวมันเราจะได้เมื่อเราเล่นด่านของมันแล้วนะ ถ้าเราเล่นด่านของมันปุ๊บ เราก็จะได้ตัวมันมา เป็นตัวนี้เลย นี่นะ ดาวตามนี้เลย ห้าดาวเงิน เราห้ามเอาเขาไปทำเวลตันเพื่อเก็บเพชรเด็ดขาด เพราะว่า ไอ ดี มันจะขายลำบากนะฮะ แล้วก็ ไอ ดี ทองก็เหมือนกัน ถ้าเราทำเวลตันจนแบบเยอะมากๆแล้ว การจะปล่อย ไอ ดี ทอง เอ้ย การจะปล่อย ไอ ดี ก็ยากเหมือนกันครับ เพราะว่าคนที่จะซื้อก็ต้องมีที่สำหรับฟาร์มเพชรต่อไปได้นะ ถึงจะว่าถึงจะซื้อได้ ถึงจะเอาไปแล้วคุ้ม อืม ถ้าเอาไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วก็ อืม ไม่รู้จะเอาไปทำไมเนาะ เอาละครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามารับฟังกันนะ ใครที่ต้องการจะหาเพชรไปเปิดกาชาต่างๆก็เตรียมกันไว้ได้เลยนะครับ ต่อไปจะมีกาชาดีๆมาให้เปิดแล้วแน่นอนนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ